เพลง ในโลกแห่งอุตสาหกรรมการต่อเรือและเครื่องยนต์ในยุคปัจจุบันการแข่งขันและความเชื่อมั่นด้านมาตรฐานกลายเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งไม่ใช่เพียงเรื่องของประสิทธิภาพแต่รวมถึงความปลอดภัยความน่าเชื่อถือและผลกระทบทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เกี่ยวข้องและล่าสุดเกิดเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนโลกเรือเดินสมุทรเมื่อสหภาพยุโรปและสหราชอาณาจักรประกาศปฏิเสธที่จะรับรองมาตรฐานสำหรับเรือที่สร้างในประเทศจีนรวมถึงเครื่องยนต์เรือรุ่นสำคัญอย่าง CHD620 ที่กลายเป็นศูนย์กลางของข้อถกเถียงและการตรวจสอบทางเทคนิคอย่างเข้มข้น CHD620 เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาดใหญ่ที่ ผลิตโดยประเทศจีนโดยได้รับการออกแบบมาให้ติดตั้งในเรือดำน้ำเรือรบและเรือพาณิชย์ระดับหนักเครื่องยนต์รุ่นนี้ถูกยกย่องว่าเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาอุตสาหกรรมเครื่องยนต์ของจีนที่ก้าวหน้าอย่างรวดเร็วในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาและเริ่มเข้ามาแทนที่เครื่องยนต์จากยุโรปหรืออเมริกาในเรือที่จีนส่งออกไปยังหลายประเทศรวมถึงประเทศกำลังพัฒนาในแอฟริกาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และตะวันออกกลางแต่ปัญหาก็เกิดขึ้นเมื่อสหภาพยุโรปและสหราชอาณาจักรเริ่มตั้งคำถามถึงความปลอดภัยและความสอดคล้องของมาตรฐาน CHD620 กับเกณฑ์ด้าน สิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยสากลโดยเฉพาะข้อกำหนดของ IMO หรือองค์การทางทะเลระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเสียงรบกวนใต้น้ำและประสิทธิภาพเชิงพลังงานของเครื่องยนต์หน่วยงานรับรองมาตรฐานในอังกฤษและฝรั่งเศสได้ออกแถลงการร่วมกันว่าจากการตรวจสอบภาคสนามรวมถึงการวิเคราะห์เอกสารทางเทคนิคที่ได้รับจากผู้ผลิตในจีนพวกเขาพบว่า CHD620 ยังขาดเอกสารหลักฐานที่แสดงถึงการผ่านการทดสอบตามมาตรฐานสากลในหลายด้านอีกทั้งยังมีรายงานว่ามีการเกิดปัญหาเครื่องยนต์ดับกลางทะเลในบางกรณีซึ่งส่งผลให้เกิดความกังวลอย่างกว้างขวาง ในหมู่ผู้ใช้งานจริงแม้ว่าทางการจีนจะออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาเหล่านี้โดยระบุว่าเครื่องยนต์ CHD620 ผ่านการทดสอบอย่างเข้มงวดในประเทศและถูกใช้งานจริงในหลายโครงการระดับรัฐรวมถึงเรือดำน้ำรุ่น S26P ที่ประจำการในกองทัพเรือไทยและเรือรบขนาดกลางของจีนเองแต่สหภาพยุโรปยังคงยืนกรานไม่รับรองและอาจสั่งห้ามไม่ให้เรือที่ติดตั้ง CHD620 เข้าเทียบท่าในท่าเรือของประเทศสมาชิกในอีกมุมหนึ่งบรรดานักวิเคราะห์มองว่าการปฏิเสธครั้งนี้อาจไม่ได้มีรากเหง้าเพียงด้านเทคนิคเท่านั้นแต่ยังเกี่ยวข้องกับประเด็นทางภูมิรัฐศาสตร์ และการแข่งขันเชิงอำนาจระหว่างประเทศตะวันตกกับจีนในอุตสาหกรรมระดับสูงโดยเฉพาะเมื่อจีนพยายามผลักดัน Belt and Road Initiative เพื่อขยายอิทธิพลทางทะเลของตนออกไปในหลายภูมิภาคนอกจากนี้อุตสาหกรรมต่อเรือของจีนยังขยายตัวอย่างก้าวกระโดดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโดยบริษัทอย่าง China State Shipbuilding Corporation CSSC ได้รับสัญญาในการสร้างเรือระดับมหาสมุทรมากขึ้นทั้งเรือ บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เรือขนส่งน้ำมันและเรือดำน้ำซึ่งหลายลำติดตั้งเครื่องยนต์ CHD620 เป็นมาตรฐานสิ่งนี้ทำให้เกิดความกังวลในกลุ่มประเทศตะวันตกว่าจีน อาจสามารถครองตลาดการผลิตเรือในระยะยาว และดึงอำนาจการต่อรองออกจากผู้ผลิตในยุโรปที่เคยเป็นผู้นำในอดีตสิ่งที่น่าจับตามองคือผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประเทศ คู่ค้าที่ซื้อเรือจากจีนโดยเฉพาะประเทศที่มีความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์กับยุโรป เช่นประเทศในตะวันออกกลางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และแอฟริกาหากสหภาพยุโรปกำหนดข้อจำกัดหรือแม้แต่แบรนด์เรือที่ใช้เครื่องยนต์ CHD620 ไม่ให้เข้าจอดในท่าเรืออาจส่งผลกระทบต่อการค้าทางทะเลและทำให้ประเทศเหล่านั้นต้องหาทางเลือกอื่นในการจัดหาเครื่องยนต์เรือที่มีการรับรองจาก สากลอีกประเด็นหนึ่งที่ผู้เชี่ยวชาญด้านการเดินเรือชี้คือข้อกังวลเกี่ยวกับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ภายในเครื่องยนต์ CHD620 ที่อาจมีการติดตั้งระบบควบคุมระยะไกลหรือระบบที่สามารถถูกเข้าถึงจากระยะไกลโดยไม่ได้รับอนุญาตแม้ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนแต่ก็เพียงพอที่จะสร้างความไม่ไว้วางใจในหมู่หน่วยงานความมั่นคงของยุโรปขณะเดียวกันทางการจีนก็ได้เร่งเดินหน้าต่อสู้ด้วยวิธีต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเปิดเผยข้อมูลการทดสอบเพิ่มเติมการเชิญผู้เชี่ยวชาญนานาชาติเข้าเยี่ยมชมสายการผลิตรวมถึงการพยายามเจรจากับประเทศลูกค้า หลักเพื่อแสดงถึงความมั่นคงของผลิตภัณฑ์จีนแต่จนถึงตอนนี้สหภาพยุโรปยังไม่มีสัญญาณว่าอาจเปลี่ยนจุดยืนแต่อย่างใดคำถามคือแล้วประเทศที่สั่งซื้อเรือจากจีนและใช้เครื่องยนต์ CHD620 อย่างเช่น ไทยอียิปต์หรือปากีสถานจะตัดสินใจอย่างไรต่อไปจะเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่หรือยอมรับความเสี่ยงหรือจะพยายามเจรจาร่วมกับจีนและยุโรปเพื่อหาทางออกที่เหมาะสมสำหรับประเทศไทยเรือดำน้ำ S26T ที่ผลิตโดยจีนและว่ากันว่าอาจใช้เครื่องยนต์ CHD620 กำลังอยู่ระหว่างการส่งมอบท่ามกลางกระแสวิพากษ์จากหลายฝ่ายหากเกิดความล่าช้าหรือ เกิดความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการรับรองมาตรฐานอาจส่งผลต่อยุทธศาสตร์ทางทะเลและงบประมาณของกองทัพเรือไทยในระยะยาวจากทั้งหมดนี้เราเห็นได้ว่าปัญหาการรับรองมาตรฐานของเครื่องยนต์ CHD620 ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเทคโนโลยีหรืออุตสาหกรรมแต่มันสะท้อนถึงความขัดแย้งเชิงโครงสร้างระหว่างโลกตะวันตกกับจีนที่กำลังขยายอิทธิพลทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีอย่างชัดเจนในศตวรรษที่ 21 เมื่อรับรองกลายเป็นสนามรบทางการทูตการค้าและความมั่นคงคำถามสำคัญคือใครจะเป็นผู้กำหนดมาตรฐานของโลกและในอนาคตประเทศกำลังพัฒนาอย่างไทยจะยืน อยู่ตรงไหนในเวทีโลกที่เต็มไปด้วยแรงกดดันและผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์แบบนี้แม้ว่าจีนจะเผชิญแรงต้านจากสหภาพยุโรปและสหราชอาณาจักรแต่ประเทศอย่างรัสเซีย อิหร่านเวียดนามและแม้แต่บางประเทศในแอฟริกากลับเลือกใช้เรือที่ติดตั้ง CHD620 อย่างต่อเนื่องและยังแสดงความเชื่อมั่นในคุณภาพของเครื่องยนต์รุ่นนี้อย่างชัดเจนซึ่งยิ่งทำให้เกิดการแบ่งขั้วในเวทีนานาชาติในระดับภาคสนามผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องยนต์เรือในประเทศที่ใช้ CHD620 หลายแห่งระบุว่าเครื่องยนต์รุ่นนี้มีจุดเด่นที่ต้นทุนต่ำประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงดีเมื่อเทียบกับราคาและสามารถ ทำงานได้ดีภายใต้สภาวะอุณหภูมิสูงเช่นในอ่าวอาหรับหรือทะเลจีนใต้โดยเฉพาะในเรือที่ไม่ได้ถูกใช้งานในน่านน้ำยุโรปซึ่งไม่ต้องสนใจมาตรฐานของ EU ก็ยังคงใช้งานได้ไม่มีปัญหาแต่ในทางกลับกันเรือเหล่านี้จะถูกจำกัดการเข้าเทียบท่าในยุโรปซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญขององค์การเดินเรือโลก เช่นท่าเรือรอตอดัมฮัมบอบอหรือ OMP ไม่หันอากาศนอซึ่ง หากไม่ได้รับอนุญาตจะทำให้การขนส่งสินค้า และยุทธปัจจัยต้องปรับเปลี่ยนเส้นทางใหม่ เพิ่มต้นทุนอย่างมากและอาจกระทบต่อซัพพลายอ นอของบริษัทข้ามชาติที่พึ่งพาเรือจีนในการขนส่งสินค้าในอีกด้านหนึ่ง ความเคลื่อนไหวจากบริษัทผู้ผลิตของจีนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ CSSC ได้เปิดแผนเร่งวิจัยพัฒนาเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่จะผ่านเกณฑ์สากลโดยเฉพาะสำหรับการใช้งานในยุโรป โดยจะมีการปรับปรุงเรื่องการปล่อยคาร์บอน ลดเสียงสะเทือนในระดับอุลตราอิกและใช้ซอฟต์แวร์ตรวจจับการทำงานแบบ AI เพื่อลดโอกาสความผิดพลาดของระบบแต่สิ่งที่น่าจับตาไปมากกว่านั้นคือการที่จีนอาจหันมาพัฒนามาตรฐานของตัวเองแล้วผลักดันให้ประเทศพันธมิตรและประเทศที่พึ่งพาโครงสร้างพื้นฐานจากจีนเช่นในโครงการ Belt and Road มาใช้มาตรฐานดังกล่าวแทนสากลหากเป็นเช่นนั้นจริงโลกอาจจะเห็นมาตรฐาน 2 ระบบที่ขัดแย้งกันชัดเจนหนึ่งฝั่งคือตะวันตกอีกฝั่งคือจีนการแยกขั้วทางมาตรฐานเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่หากย้อนดูในอดีตเราเคยเห็นสิ่งนี้ในสงคราม VHS กับ Betamax ในวงการเทปวิดีโอหรือแม้แต่ในสงครามระบบ 5G ระหว่างบริษัทสหรัฐและจีนดังนั้นเครื่องยนต์เรือและมาตรฐานการรับรองก็อาจเป็นอีกหนึ่งสนามรบในสงครามเย็นยุคเทคโนโลยี แล้วประเทศอย่างไทยควรเลือกข้างไหนในระยะสั้นไทยอาจยังพอรับมือได้เพราะยังไม่ต้องพึ่งพาท่าเรือยุโรปในการส่งออกสินค้าทางทะเลมากนักและมีข้อตกลงทางการค้ากับจีนอย่างแน่นแฟ้นอีกทั้งเรือที่สั่งซื้อมา ส่วนใหญ่ยังใช้งานภายในน่านน้ำของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือมหาสมุทรอินเดียแต่ในระยะยาวหากมาตรการของ EU เข้มงวดขึ้นอาจทำให้ไทยต้องปรับเปลี่ยนนโยบายหรือเลือกใช้เรือจากประเทศที่มีการรับรองมาตรฐานสากลมากกว่าในขณะเดียวกันภาคธุรกิจเรือของไทยทั้งการขนส่งพาณิชย์และการท่องเที่ยวก็อาจต้องเฝ้าระวังสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดเพราะหากบริษัทไทยเลือกซื้อเรือหรือเครื่องยนต์ที่ไม่ผ่านการรับรองอาจถูกจำกัดสิทธิ์ในเส้นทางการค้าสากลหรือถูกปฏิเสธการประกันภัยจากบริษัทระดับโลกซึ่งจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อการดำเนินงานนอกจากนี้ยังมีคำถามสำคัญอีก ข้อคือเครื่องยนต์ CHD620 จะสามารถพัฒนาไปถึงระดับที่ได้รับการรับรองจากสหภาพยุโรปได้หรือไม่หรือว่าจีนจะเดินหน้าโดยไม่ยอแสการรับรองของตะวันตกคำตอบอาจอยู่ในท่าทีของลูกค้ารายใหญ่ของจีนเช่นบังกลาเทศปากีสถานหรือแม้แต่กองทัพเรือไทยหากประเทศเหล่านี้แสดงความพึงพอใจในการใช้งานและยังคงสั่งซื้อเรือหรือเครื่องยนต์ CHD620 ต่อไปอย่างต่อ เนื่องจีนก็อาจใช้สิ่งนี้เป็นหลักฐานทางการตลาดว่าผลิตภัณฑ์ของตนเพียงพอแล้วในระดับปฏิบัติไม่จำเป็นต้องได้รับตรายางจากตะวันตกในขณะเดียวกันมีแนวโน้มว่าจีนจะสร้างศูนย์ทดสอบมาตรฐานเครื่องยนต์ใน ประเทศพันธมิตรเพื่อรับรองเครื่องยนต์ของตนเองโดยไม่ต้องพึ่งพา EU ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริงจะกลายเป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของอุตสาหกรรมการรับรองระดับโลก เรื่องราวของ CHD620 20 จึงไม่ใช่แค่เครื่องยนต์เพียงรุ่นเดียวแต่มันคือ สุดท้ายคำถามใหญ่ยังคงอยู่ CHD620 จะสามารถพัฒนาให้ผ่านมาตรฐานสากลได้หรือไม่ หรือจีนจะเดินหน้าพัฒนาในแบบของตัวเอง และปล่อยให้โลกแบ่งออกเป็นสองขั้ว คำตอบอาจขึ้นอยู่กับเสียงตอบรับจากลูกค้าหลัก เช่นปากีสถานบังกลาเทศ หรือแม้แต่ไทยหากประเทศเหล่านี้ยังเชื่อมั่นและเดินหน้าซื้อเครื่องยนต์รุ่นนี้ต่อไป จีนอาจใช้สิ่งนี้เป็นหลักฐานว่าคุณภาพเพียงพอแล้ว ไม่จำเป็นต้องรอการรับรองจากตะวันตก และหากจีนตั้งศูนย์รับรองในประเทศพันธมิตรได้สำเร็จ โลกอาจต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของระบบการรับรองเครื่องยนต์ทางทะเล เรื่องราวของ CHD620 จึงไม่ใช่เพียงแค่เครื่องยนต์รุ่นหนึ่ง แต่มันคือสัญลักษณ์ของสงครามอำนาจในยุคมาตรฐานดิจิทัล สงครามที่เพิ่งเริ่มต้นและกำลังจะขยายตัวไปไกลกว่าท้องทะเล